พี่ม่อนคะ วันหยุดทั้งทีพาหนูไปหาของกินอร่อยอร่อยหน่อยสิ
สวัสดีครับผมม่อนม่อนนักเขียนการ์ตูนที่แสนขี้เกียจที่แม้ทำงานหนักแต่ก็ยังจน ส่วนยายเสียงแจ๋วเนี่ยแฟนผมแม่สาวเอาแต่ใจที่อยากกินของอร่อยทั่วจักรวาล
บ่นอะไรกับคุณผู้ดูอยู่ได้พาหนูไปหาของกินอร่อยอร่อยรับวันหยุดหน่อยนะ
เอ้ยพี่ต้องทำงานน่ะลูกค้าทวงงานยิกๆแล้วเนี่ย
นะแป๊บเดียวก็ได้นะ
งั้นได้เลยพี่จะพาหนูไปพบกับของกินที่อร่อยจับใจในเวลาแป๊บเดียวกับนี่เลยไส้กรอกไก่สโมกหนังบางกรอบจากเบทาโกรที่รสชาติทั่วไทย
โหวันหยุดทั้งทีพาสาวมากินไส้กรอกรสทอดเนี่ยนะ ว้าวทอดอร่อยไส้กรอกหนังกรอบเนื้อแน่นชุ่มฉ่ำหอมกลิ่นรมควันอร่อยจนต้องตบโต๊ะ
รู้ไหมมันมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ไส้กรอกไก่สโมกหนังบางกรอบจากเบทาโกรถึงอร่อยขนาดนี้
มีเคล็ดลับอะไรเหรอคะ
เคล็ดลับคือการได้กินคู่กับคนที่เรารักยังไงล่ะ
งั้นก็ขอโทษด้วยค่ะพี่ไม่ใช่คนที่หนูรัก
ฮะ
แล้วเลิกมันโนโมเมว่าหนูเป็นแฟนพี่สักทีเถอะค่ะ
<laughs> มุงเย มองหาม่อนๆแล้วมาพิสูจน์ความอร่อยจนต้องตบโต๊ะกับไส้กรอกไก่สโมกหนังบางกรอบจากเบทาโกรที่รสชาติทั่วไทย